วันนี้นะคะคนไทยทุกคนนะคะเราอยู่ในโหมดนะคะรักชาติรักแผ่นดินกันเรียบร้อยแล้วค่ะนอกจากเราจะมีความรักในสไตล์คู่รักแล้ววันนี้นะคะทั่วทั้งแผ่นดินไทยเรารักกันทั่วแผ่นดินไทยรวมใจเป็นหนึ่งเดียวดีใจมากเลยค่ะสำหรับการปกป้องแผ่นดินไทยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณนะคะสนใจในเรื่องราวของการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะ299 บาทต่อคำถามนะคะ6ข้อค่ะรายได้นะคะของเราเนี่ยก็ สมทบทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ การที่จะไปนะคะช่วยเหลือนะคะในเรื่องราวของนะคะการบริจาคเงินให้กับตามแนวชายแดนรวมไปถึงนะคะ การที่เราไปทำบุญนะคะวัดตามแนวชายแดนเพื่อที่จะให้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของแผ่นดินไทยก็จะมีวัดตามแนวชายแดนสถานปฏิบัติธรรมเราก็ต้องส่งเสริมนะคะแล้วก็ในการที่เรานะคะจะ นำรายได้ไปนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นทหารและตำรวจนะคะก็จะมีตชด.ด้วยนะคะเราก็จะนำเงินเล็กๆน้อยๆส่วนนี้นะคะที่เป็นเงินดูดวงอะค่ะไปสมทบทำบุญในเดือนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการ จัดซื้อหรือบริจาคเงินนะคะเข้าไปมูลนิธิต่างๆที่เขาคือตัวเราอาจจะไปได้ในพื้นที่ที่ไม่ครอบคลุมนักก็จะให้กับมูลนิธินะคะที่เขาไป ถึงไกลๆแล้วก็ไปช่วยเหลือในสถานที่ที่แบบ ไปยากๆอะค่ะนะคะรวมไปถึงนะคะรายได้เกี่ยวกับของวัตถุมงคลต่างๆนะคะที่เราได้ขายในช่องนี้ค่ะและถ้าใครสนใจจะเป็นหมอดูไพ่ยิปซีนะคะก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID ของเทพธิดาพยากรณ์ได้ค่ะเราก็จะมีนะคะตำราแล้วก็ไพ่ยิปซีจะส่งไปให้สอบถามรายละเอียดได้ค่ะในเรื่องราวของการเรียนดูดวงนะคะเรียนได้ออนไลน์ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกค่ะนะคะก็สอบถามมาได้ค่ะที่ LINE ID นะคะส่วนวันนี้นะคะเราก็มีหินมงคลนี่ก็จะเป็นนะหินลาพิสลาซูลี่นะคะอันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นค่ะลาพิสลาซูลี่นะคะเม็ดเล็กค่ะสีน้ำเงินสวยใช่ไหมคะนี่สีน้ำเงินนะคะลอยกับคริสตัลนะคะสีทองนะคะในราคานะคะ450รวมค่าจัดส่งค่ะเอาไปเลยค่ะโปรจุกๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นทูมารีนนะคะราคาเท่ากันค่ะ450นะคะเม็ดเล็กค่ะทูมารีนเม็ดเล็กเนี่ย450รวมค่าจัดส่งค่ะอันนี้นะคะก็จะให้ทูมารีนเนี่ยจะให้ในแง่ของนะคะ คุณสมบัติในเรื่องราวของความรักการงานการเงินนะคะเพราะมีครบทุกสีไม่เป็นสีเหลืองสีชมพูแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยค่ะส่วนลาพิสลาซูลี่เนี่ยจะเห็นนะคะคนดังๆใส่ก็มาจากเทพธิดาพยากรณ์นี่แหละค่ะ หลายๆคนนะคะที่ใส่ลาพิสลาซูลีสีน้ำเงินนะคะก็หลายๆท่านเนี่ยก็ มาดูดวงเราก็อุดหนุนกันไปนะคะนี่นะคะ ก็สามารถที่จะซื้อได้ในราคาโปรโมชั่นคือหินเนี่ยจะมีหลายแบบนะคะลาพิสจะให้ในแง่ของเกียรติยศนะคะแล้วก็ความมั่งคั่งร่ำรวยเกียรติยศนะคะอย่างเช่นอำนาจวาสนาเป็นต้นค่ะนะคะอำนาจวาสนาเนี่ยลาพิสลาซูลีร้อยกับคริสตัลก็จะช่วยในเรื่องราวของโชคลาภนะคะถ้าใครนะคะชอบเสี่ยงดวงเล่นหวย จัดไปเลยนะคะ2อันค่ะจุกๆค่ะหรือคนที่ชอบในการที่จะ ลงทุนนะคะหรือว่ายังเชื่อในเรื่องความเฮงความปังรับรองค่ะหมอดูคนนี้นะคะไม่โดนตำรวจสอบสวนกลางสอบสวนแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นคนทำอะไรตรงไปตรงมาค่ะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเนี่ย ทำงานเพื่อกิจการแล้วก็ทำอะไรด้วยกิจเขาเรียกว่าจิตอาสาทำงานเพื่อกิจการสังคมนะคะแล้วก็ไม่มีนัยยะแอบแฝงนะคะรับรองค่ะว่าคุณได้เจอหมอดูคุณภาพคู่คุณธรรมส่วนหมอดูกึ่งมิจฉาชีพก็ให้เขาจับกันไปนะคะเราก็ส่งเสริมให้เพื่อวงการนี้จะได้ขาวสะอาดแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวปกป้องผืนแผ่นดินไทยผืนแผ่นดินที่เราถือกำเนิดมาขอให้ทุกท่านนะคะสู้ๆรักทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการนะคะดูดวงนะคะทางพิมพ์นะคะทางไลน์โปรโมชั่น299 บาทต่อคำถามนะคะ6ข้อแต่ถ้าเกิดโทรดูดวงเนี่ย 1,000 บาทค่ะเราไม่มีการบวกเพิ่มนะคะ1ชั่วโมงค่ะทางไลน์นะคะโทรทางไลน์เหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจจะเรียนดูดวงก็แอดไลน์มาสอบถามค่ะเพราะว่าเราสอนกันตัวต่อตัวในราคายุติธรรมค่ะแล้วแต่ตามจำนวนชั่วโมงที่เรียนเลยค่ะรับรองค่ะว่าเรียนง่ายเป็นเร็วแล้วก็ประกอบอาชีพได้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะในเดือนกันยายนนี้วันที่9เดือน9นะคะเป็นฤกษ์ที่เทพธิดาพยากรณ์เนี่ยเป็นคนพยากรณ์ไว้เมื่อปี 1999 ให้ทุกคนมีแต่ความก้าวหน้าและความมิ่งมงคลแล้วก็รำลึกถึงในหลวงร9ฤกษ์นี้ทำให้ในหลวงร9นะคะเป็นฤกษ์ของเทพธิดาพยากรณ์เองที่ลงในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์หน้าหนึ่งนะคะเมื่อนานมาแล้วปัจจุบันกลายเป็น โปรโมชั่นเซลล์สินค้าไปแล้วค่ะ จริงๆแล้วเป็นการที่ให้คนนะคะไปไหว้แล้วก็เป็นฤกษ์นะคะตอนช่วงนั้นก็โตโยต้าได้นำฤกษ์นี้นะคะไปเปิดโรงสีข้าวนะคะ ให้กับในหลวงก็รู้สึกปลาบปลื้มมากนะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยรักแผ่นดินไทยแล้วก็ทำงานเพื่อแผ่นดินไทยนอกจากความรักแบบหนุ่มสาวแล้วเราก็ยังจะต้องรักชาติรักแผ่นดินเพราะถ้าไม่มีแผ่นดินเราจะไปอยู่กันตรงไหนคะ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ มาดูดวงกันนะคะ ในเรื่องราวของความรักว่าเรื่องราวของความรักในของคุณจะเป็นยังไง ไพ่มีทั้งหมดนะคะ 78 ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวของความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตัดไพ่แบ่งเป็น 3 กองนะคะ เดี๋ยวก็ รวมไพ่เป็นกองเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะทีละใบว่าเรื่องราวความรักของคุณนี้ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หยิบไพ่ทั้งหมดนะคะ 5 ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราก็รวบไพ่นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ก็จะเป็นไพ่เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแนวแบบ ที่ไม่เหมือนใครก็จะจำลองมาจากยุคกลาง Queen of Swords ค่ะนะคะ ราชินีดาบค่ะ ไพ่ใบที่2นะคะ ก็คือ King of Cup นะคะ เป็นไพ่ราชาถ้วยค่ะ นะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ราชาถ้วย ไพ่ใบที่3นะคะ ก็จะเป็นไพ่นะคะคทาเห็นไหมคะ ก็จะเป็นคทาเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือ 7 คทา ดังนั้นนะคะ เราก็จะมาดูดวงกันว่าเรื่องราวเป็นไง เดี๋ยวจัดไพ่เรียงไพ่นิดนึงนะคะ ไพ่ใบที่4นะคะ ก็คือไพ่ถ้วยนะคะ แต่ว่าถ้วยเดียวคือขี้ขีดวัดนั่นเอง ก็จะเป็นไพ่3ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่5นะคะ ก็จะเป็นไพ่นะคะ King of Wands ค่ะ นะคะ ก็จะเป็นไพ่ราชาคทา เดี๋ยวเรามาอ่านไพ่กันค่ะว่าเรื่องราวความรักของคุณจะเป็นยังไง ก็คือนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ย ตัวของคุณเองในระยะนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหา หรืออาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องแบบพยายามแก้ไข พยายามปรับปรุง แต่ขอบอกเลยนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยทุกอย่างมันจะโอเค เป๊ะปังเวอร์วังอลังการ ขอเพียงแต่ว่าคุณเนี่ยพยายามทำใจทำสิ่งดีๆให้กับความรัก รับรองค่ะว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะ work แต่ว่าช่วงนี้นะคะ เรื่องราวความรักของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทำอะไรให้กับ คนที่คุณรู้สึกว่ามันเกิดความตึงเครียดหรือมันเกิดความเครียดดังนั้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็ควรที่จะขจัดปัดเป่าไม่ให้มันมีความตึงเครียดหรือว่าให้รู้สึกว่ามันเครียดมากเกินไป คุณจะได้รู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันจะค่อยๆปัดเป่าแล้วก็ทำอะไรให้เบาบางลงแล้วทุกอย่างก็จะโอเคในเรื่องราวของความรักดังนั้นนะคะ คุณไม่ต้องไปซีเรียสหรือไม่ต้องไปเครียดหรือไปอะไร บางครั้งเนี่ยคุณก็จะแบบ ทำอะไรให้มันรู้สึกดีแล้วก็ทำอะไรให้รู้สึกว่า มันมีอะไรที่เรารักกันหรือว่าคุยกันเข้าใจ บางครั้งนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่า มันยุ่งยากหรือว่ามันทำอะไรให้รู้สึกว่าเราเนี่ยจะเป็นคนที่มีสิ่งดีๆเข้าหากันแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะแบบโอเค แล้วก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่เรื่องที่ดีแล้วก็มีแต่ความคิดริเริ่มที่ดีนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปอย่างที่เราคิดอย่างที่เราต้องการ มันจะเป็นไปอะไรที่แบบ เราจะสามารถเติมเต็มซึ่งกันและกันแล้วเราก็จะสามารถทำอะไรให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูดีได้แล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเพอร์เฟกต์ ดังนั้นช่วงระยะนี้นะคะคุณกับคนรักของคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหนักรู้สึกไม่เคลียร์รู้สึกว่าเราจะมีปัญหากันหรืออะไรเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันวุ่นวายมันยุ่งยากดังนั้นเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ย พยายามขจัดปัดเป่าทำอะไรให้รู้สึกว่ามันดูดีมันไม่มีปัญหามันทำอะไรแล้วรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีแต่เรื่องที่ดีเกิดขึ้นดังนั้นนะคะขอให้คุณเนี่ยพยายามหมั่นดูแลดวงใจของคุณแล้วก็ทำอะไรให้ดีๆแล้วทำอะไรให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่ดีแล้วเราก็จะค้นพบอะไรบางอย่างส่วนคนรักของคุณในระยะนี้เขาก็จะมีความโรแมนติกนะคะคนรอบข้างก็มีที่ก่อปัญหาหรือก่ออุปสรรคอะไรให้กับคุณบ้างแต่ว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าอะไรที่มันยุ่งยากหรือว่าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามทำอะไรให้รู้สึกว่ามันเบาบางลงแล้วความยุ่งยากหรือว่าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคหรือว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ยทุกอย่างมันก็จะเบาบางแล้วก็ค่อนข้างที่จะ จางๆไปไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปเครียดบางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเครียดมันคิดมากแล้วมันก็จะทำอะไรให้รู้สึกว่า เอ้ยมันยังไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะเปิดใจแล้วก็ตอบรับกับคนรอบข้างแล้วทำอะไรดีๆดังนั้นนะคะในเรื่องราวของความรักเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบ มีอะไรที่ดีเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่า เราเนี่ย ทำอะไรร่วมกันที่ดีแล้วก็คิดบวกนะคะช่วงนี้เนี่ยคนรักของคุณกับคุณเนี่ยจะเต็มไปด้วยความมีเหตุผลพอมันมีความมีเหตุผลแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะโอเคอะค่ะคนรักของคุณโรแมนติกดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะใส่ความโรแมนติกให้กับคนรักดังนั้นนะคะก็ขอให้คุณเนี่ยพยายามริเริ่มแล้วก็พยายามเข้าใจกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคิดบวกแล้วทำอะไรบวกๆแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะลงตัวพอมันลงตัวแล้วเนี่ยเราก็จะทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่าทุกอย่างไม่แย่จนเกินไปแล้วเราก็จะมองเห็นทิศทางที่บวกมากๆเลยดังนั้นตัวของคุณกับคนรักเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ย จะเป็นอะไรที่แบบ มีความสุขแล้วก็มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราก็จะรู้สึกว่า เราจะเริ่มพัฒนาซึ่งกันและกัน และเราก็จะรู้สึกว่า ชีวิตเราเนี่ย เป็นอะไรที่แบบ มีอะไรที่ริเริ่ม แล้วเราก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัว เมื่อเราลงตัวแล้วเนี่ย ทุกอย่างเมื่อบวกแล้วเนี่ย มันก็จะแบบทำให้เรารู้สึกว่าท้องฟ้าสดใส และมีอะไรแจ่มใสเข้ามา ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ย พยายามเพิ่มเติมและต่อเติมกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน และเราจะรู้สึกได้เลยว่าความรักของเรานี้เบ่งบาน แล้วก็มีโชค มีอะไรที่ดีๆเข้าหากัน ดังนั้นขอให้คุณเนี่ยพบสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรที่ยุ่งยากอะค่ะ คุณก็พยายามคิดอะไรที่แบบสบายๆ พอคุณคิดอะไรที่สบายๆแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะลงตัว แล้วก็ทุกอย่างก็จะแบบดีงามนะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันยังเซ็ง มันยังเศร้า มันยังไม่ลงตัว มันยังอะไรเงี้ย คุณก็ควรที่จะแบบหาทางทำอะไรที่มันเป็นอะไรใหม่ๆให้คนรักบ้างนะคะ แบบอย่ามีเหตุผลเยอะ คือช่วงนี้จะหนักในเรื่องราวของความมีเหตุผล เพราะหนักในเรื่องราวของความมีเหตุผลแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะแบบ มันจะไม่ค่อยลงตัว มันจะยังไม่โอเค ดังนั้นนะคะ ก็ขอให้คุณกับคนรักเนี่ย พยายามแบบมีความเข้าใจกัน แล้วก็มีอะไรที่แบบคุยกันแล้วก็เข้าใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย มันก็จะมีแรงกายแรงใจและมีอะไรที่แบบเสริมเพิ่มเติมเข้ามา แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย มันมีอะไรที่แบบดีงาม แล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตเนี่ย มันจะแบบก้าวหน้านะคะ ตัวของคุณก็ควรที่จะมอบของขวัญให้กับคนรัก แล้วพอคุณมอบของขวัญให้กับคนรักแล้วเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตของคุณก็จะลงตัว พอลงตัวแล้วทุกอย่างก็จะโอเค แล้วก็มีแต่ความหวานค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ